คุณกบจำได้ไหมเราเคยเล่นเรื่องอะไรด้วยกัน เราเคยเล่นมาละครนะ
ช่องสามอะสมัยก่อนอะจะเล่นมะ
เล่นเราเคยจำได้ว่าเคยเล่นแต่ว่าจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรใช่ไหม
นึกไม่ออกว่ะ
แต่ก็จะจำภาพกับพี่ดุ๊กอะ
จำได้
จำได้อะกับพี่ดุ๊กบอกนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรรุ่นอาเปียกอะ
เดี๋ยวพี่ดุ๊กมานะครับรู้สึก อ๋อ
บ้าจริง รามนั่นล่ะไม่รู้ว่าจะไปไหนกันนักกันหนา ฉันรู้ และฉันก็จะรอเขาที่นี่ จนกว่ารามเขาจะกลับ ทำไมรามจะต้องไปแทนด้วย
เดี๋ยววันหนึ่งละครจะสูญพันธุ์ คอยดู
ใช่ไหม
มันจะเปลี่ยนชื่อ
เป็น
มันก็คือละครแหละแต่เป็นซีรีส์
มันคือละครแหละแต่มันอาจเป็นซีรีส์
ซีรีส์ก็คืออันเดียวกันนะ
มันอันเดียวกันมันก็คือซีรีส์
สมัยก่อนละครเรามันมี24ตอนเอง20ตอนจริงๆมันแค่ลดตอนลงมา
เหมือนกัน
ก็สมัยก่อนดั้งเดิมเลยอะค่ะพี่มันก็มีแค่นี้
ครับ
คือถ้าทำไปออนไปเรตติ้งดีนะ60ตอน
ใช่ในยุคหนึ่ง
ในยุคหนึ่งใช
ที่มันแบบว่ามันเอาละคร2
่
ชั่วโมงด้วยนะ จ่ายวันหนึ่งดาราที่ on air ได้ตั้ง2ตอนนะก็ถ่ายตอนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแต่ on air 2ตอนเลย
ใช่ ถ่ายไป on ไปแล้วมาเสียบมาเสียบเสียบเสียบไม่จบสักทีป่ะ
ไม่จบสักทีหนึ่งอ่ะ พระเอกแม่ก็ไม่ตายนอนทุรนทุรายอยู่อย่างนั้น
ไม่ตาย อยู่ใช่
ผมอยากจะฝากกับแม่แล้วก็พ่อแล้วก็ตัดเข้าโฆษณาก่อนดีกว่ากลับมา
พอก็ตัด พอกลับมา
หมา แมว
อะไรไม่รู้